กิจกรรมของพวกคุณสร้างความเดือดร้อนให้กับนักเรียนคนอื่นๆค่ะ ก็เลยขอใช้อำนาจสภานักเรียนในการยุบชมรมนี้ค่ะ
เอ๊ะ
ยุบเหรอ
หลังจากนี้ห้ามเข้ามาที่ห้องนี้อีกค่ะ
ห้ามเข้า
ห้ามมารวมตัวกันสี่คนอีกด้วย
ห้ามรวมตัว
แล้วก็ห้ามคุยกันด้วยค่ะ
ห้ามคุยกัน
และสิทธิเสรีภาพของพวกเราล่ะ
ควรจะขอบคุณนะคะ ความจริงอยากจะให้โทษถึงตายด้วยซ้ำ
สภานักเรียนมีอำนาจแบบนั้นที่ไหนกัน
ต้องทำยังไงถึงจะยอมไม่ทำกิจกรรมนี้ต่อไปเหรอครับสำหรับผมแล้วที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญเลยนะครับ
อืมเออถ้าถ้าถ้าเธอพูดถึงขนาดนั้นจะเอากลับไปคิดให้ก็ได้เลยค่ะ
เอา นิสัยเปลี่ยนไปหน่อยไหม
รู้สึกจู่ๆก็ใจดีขึ้น
ทั้งสองคนคุยกันสินะคะโทษประหารค่ะ
เอ้านึกว่าเปลี่ยนแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ช่วยหน่อยได้ไหมครับ
นั่นสินะคะก่อนหน้านี้ทำแต่เรื่องไร้สาระมาตลอดถ้าทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนได้สักนิดแล้วก็จะลองคิดใหม่ก็ได้ค่ะ
จะว่าไป ชื่ออะไรเหรอ
เออ ขอโทษที่แจ้งช้าไปค่ะฉันเป็นประธานนักเรียนชื่อซึนเดะเรกะค่ะ
ซึนเดะเรกะอายุสิบเจ็ด
นี่มัน
นะพวกซึน
เดเร
แม็กซ์ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง